สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ JJ พาเพ Channel เย้ ซึ่งวันนี้เรามาเจอกัน กับคลิป JJ Unbox อีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ ซึ่งวันนี้เนาะ อาจจะแปลกตาไปนิดนึงเพราะ JJ ไม่ได้มา Unbox Astro เนาะแต่ JJ มา Unbox Girl Group น้องใหม่จาก JYP นั่นคือ NMIXX นั่นเอง ซึ่ง JJ อาจจะลงคลิปนี้หลังจากคลิป Reaction MV เนาะเพราะ JJ อยากทำความรู้จักน้องๆเพิ่มเติมก่อนแล้วกันเอาจริงๆ ตอนนี้ก็ยังจำน้องได้ไม่ครบทุกคนนะ แต่ JJ จะพยายามนะจ๊ะ อ่ะ ซึ่ง NMIXX เนาะประกอบไปด้วยสมาชิก 7 คนนะ คือ นับก่อน อันนี้จำไม่ได้จริงๆ ขอนับแบบ Lily Haewon Sullyoon Jinni Jiwoo เบ แล้วก็ Kyujin ครบ 7 คน ครบไหมครบ ซึ่ง นั่นแหละ ในเมื่อครบแล้วเดี๋ยวเรามาทำการ unbox อัลบั้มกันดีกว่า โอ้ย เอส ไอเป็นริบบอนเนาะ ถอดออกแล้วใส่ยังไงแล้วนี่ ว้ายขาดเลยแม่เจ้า ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรหรอก อ่ะ อันนี้เป็น limited edition เหมือนจะเป็น by package เนาะที่แบบว่า เปิดออกมาก่อนจนที่น้องจะเดย์อะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ นี่มาดูด้านในกันดีกว่า อันนี้คืออะไร คืออะไรนี่ Now is the time ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว คืออะไรอ่ะ งง งงมาก งงเวอร์ อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องงง มีข้อความด้วย จึ๊บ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 อ่ะ เห็นกันไหมชึบอ่ะ ต่อไปเป็น CD นะ อ่ะ ออกมาแล้ว มีการ์ดอยู่ในนี้นะ <laughs> มีการ์ดใส่ พี่กลับด้าน อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูการ์ด โอเค เรามาดูที่ตัว photobook ก่อนเนาะ อันนี้เป็น CD ใช่ไหม ชึบ นี่ CD CD ขึ้นมาใช่แด AD MARE เป็นน้องแมงกะพรุนเนาะชึบเก็บนะเจ๊ ชึบ อ่ะ โอ้ย อ่ะ โอเค เรามาเริ่มดูอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ตกใจ โอ้ สวยเด้อ สวยมาก อ่ะ มันสะท้อนอ่ะทุกคน อ่ะเอาเป็นว่าคร่าวๆเนาะ อ่ะชึบ นี่อันนี้เป็นภาพเดียวกับโปสเตอร์ที่เขาให้มาเลยนะ ในโปสเตอร์ก็เป็นภาพนี้เนาะนี่ โอเค ต่อไปชึบ นี่เขาจะมีแนะนำชื่อของสมาชิกมาจะได้จำหน้าได้มากขึ้น คนนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น Jinni หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้ยโซนอีกแล้วคนนี้ไม่แน่ใจว่า Haewon ไหม แต่คนนี้จำได้ก็คือ อะไรนะมิลลี่เอ้ยไม่ใช่มิลลี่ Lily <laughs> Lily นะคนนี้จำได้เนาะ นี่คนนี้สวยจังนี่ JJ จำไม่ได้นะหน้าเขาคล้ายๆกันนะ นี่แต่คนนี้ชื่อเบนี่ผมสั้นเท่ๆลุค cool เนาะชื่อเบนี่จำได้ Lily ในภาพรวม นี่คนทำ twintail ชื่อ Jiwoo JJ จำทรงผมเขาได้อะแต่จำหน้าเขาไม่ค่อยได้นะถ้าเขาเปลี่ยนทรงอาจจะจำไม่ได้นี่คนนี้ Jinni หน้าเขาจะแบบ fierce ๆหน่อยจำได้ นี่ ชึบชึบ นี่ คนที่หน้าตาสวยๆอะ JJ จำไม่ได้อะเพราะมันสวยหลายคนแล้วกันแล้วหน้าเขาคล้ายๆกันหมดเลย <laughs> เบนี่แต่คนนี้จำได้คนนี้ Haewon นี่ Haewon คนนี้คือใครอ่ะ ข้างบน Jiwoo นะแต่ข้างล่างนี่ไม่แน่ใจนี่ Haewon อีกแล้วใช่ไหม เขาไม่มีชื่อเขียนบอกอ่ะ JJ ก็ไม่รู้ว่าจำผิดหรือเปล่าถ้าผิดก็ขอโทษด้วยนะทุกคน JJ ยังไม่ค่อยรู้จักน้องจริงๆเนาะถ้าผิดขอโทษด้วยจริงๆนะจ๊ะ จะได้ จะดือ ซิงเกิลแรกของน้องๆก็คือซิงเกิล O.O เนาะ นี่ถ้า JJ ลงคลิป react ไปแล้วก็ทุกคนก็น่าจะได้ฟังกันแล้วแหละ ปลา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  O.O เนี่ยเพลงเขาร้องแบบเนี้ย ท่าเต้นเท่อยู่นะน้องๆว้ายมีอะไรอีก มีอีกโอ้ my god ของเยอะจัง โอ้ของเยอะจริงเยอะมาก โอ้ตกใจเลย ยังไม่เห็นนะตะเกีย ไม่เห็นจริงๆนี่อุ้ยเบสวยมากเลยชอบนะผู้หญิงเท่ๆคูลๆเนาะ นี่น้องคนนี้ชื่ออะไรไม่รู้ว่า JJ ไม่รู้จำหน้าน้องไม่ได้หน้าน้องแต่คล้ายๆกันประมาณ3คนน่ะ น้อง Jiwoo น้อง Kyujin แล้วก็น้อง ซันวอนหน้าคล้ายๆกันเลย JJ ไม่แน่ใจเนาะ นี่ Lily สวยมาก ชื่อ เขาน่าจะมีชื่อให้นิดนึงอะแต่เจ๊จำไม่ได้ <laughs> แต่เซ็ตสวยนะนี่นะทำไมเขาใช้สัญลักษณ์เป็นแมงกะพรุนนะทุกคน ใครทราบคอมเมนต์บอก JJ ทีเด้อ นี่ ชึบอ๋อ นี่คนนี้ Jinni แน่เลยนี่ หน้าเขาเป็นเอกลักษณ์นะเจเจจำได้ เนี่ยสวยเนี่ยคนนี้น้อง Kyujin หรือเปล่าใช่ไหม เหมือนในการ์ดเลยรูปเดียวกันใช่ไหมใช่นี่คนนี้น้อง Kyujin แปลว่าคนนี้ต้องชื่อน้องซันวอนหรือเปล่า อ่านว่าซุนวอนหรือซันวอน เอ้ยไม่ใช่ซันวอน Sullyoon ขอโทษขอโทษจริงๆ Sullyoon กับ Haewon ขอโทษขอโทษมากๆเลยนี่อันนี้เบนะสวยนะชอบ นี่อันนี้น้อง Jiwoo ของทวินเทล Lily นี่คนนี้น่าจะ Haewon เนาะ Sullyoon นะทุกคน Sullyoon เจเจผิดเองขอโทษด้วย Thanks นี่เพลง O.O เนาะเป็นซิงเกิลนะเจ ก็อ่านไม่ออกหรอกนี่คอนเทนต์โอเคเรียบร้อยจ้าหมดไปนะจ้า โอเค กล่องเขาทำดีอยู่เด้อ สวยนะ เอาแหละเรามาดูอันนี้กันดีกว่า ทุกคน อันที่เรารอคอย อันนี้เป็นรูปอะไรหนึ่งสองสามชึบโอ้โอน้องคนนี้คือใคร น้องคนนี้คือใครนี่ Kyujin เหรอใช่ไหมเทียบหน้าก่อนเหมือนไหม เหมือนไหม ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อ่ะอันนี้ใครเอ่ยตึ๊บตึ๊บ ชึบ LN Mix โอ้มีบัตรอย่างนี้ด้วยอ๋อบัตรอะไรไม่รู้นะ บัตรสมาชิก ตึ๊บตึ๊บ แล้วก็มีการ์ด2ใบเนาะอันนี้เป็นโอ้เป็นโฮโลแกรม นี่คนนี้คือ มองไม่ชัดเลยอะ Jinni ใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย น่าจะใช่แหละ คิดว่า Jinni นะนี่ และอันนี้เป็น1 2 3ตึ๊ด Lily ตะแดโอเคจ้าเอาละ เรียบร้อยเนาะสำหรับ Unbox อันนี้ก็เรียบร้อยนะจ๊ะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ JJ ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สวัสดีจ้าบ๊ายบาย